เปลี่ยนงานใหม่ในครั้งนี้ จะเงินดีและมีความสุขหรือไม่ นี่คือหัวข้อนะคะสำหรับใครที่คิดจะเปลี่ยนงานใหม่นะคะกำลังสงสัยว่าถ้าไปทำแล้วเงินจะดีและจะมีความสุขหรือเปล่า ครูไพ่ท่านมีคำแนะนำและเฉลยให้นะคะ เป็นไกด์เป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะ งานใหม่นะคะ ค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลย มันมีเรื่องวุ่นวายหลายๆอย่างเกิดขึ้นที่คุณต้องบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องคนเรื่องอะไรต่างๆ ลูกค้า คุณจะต้องทำงานอย่างหนักนะคะ แต่ว่า ประสบความสำเร็จนะ แต่กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยเหนื่อยมาก ทำทุกอย่างทุ่มสุดตัวจริงๆ ซึ่งคุณเอาอยู่นะ คุณสามารถทำได้นะ และงานนี้จะทำให้เกิดความ เงินสะพัดนะคะ เงินเข้า เยอะมากๆเลย แต่ก็ออกเยอะเหมือนกัน อาจจะเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายส่วนตัว หรือเรื่อง ที่จำเป็นต่างๆ แนะนำว่าได้เงินแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนเนาะในการเก็บ ในการใช้ balance ให้ดีนะคะ แล้ว คุณก็จะร่ำรวยเนาะ ถามว่าจะมีความสุขกับงานใหม่ไหมเอ่ย คุณจะมีความสุขเมื่องานใหม่ที่คุณเข้าไปทำแล้วเกิด การประสบความสำเร็จ แนะนำนิดนึงนะคะ ความสุขในการทำงานเราสามารถมีความสุขได้ทุกขณะในการทำ ไม่ต้องรอสำเร็จแล้วค่อยสุขนะ ให้เก็บเกี่ยวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้รู้สึกขอบคุณชื่นชมยินดีที่เราได้มีโอกาสฝึกทักษะของตัวเองนะ ได้มีโอกาสฝึกบริหารคนบริหารงานดูแลลูกค้า เพิ่ม skill ของตัวเองแบบนี้ค่ะ ให้รู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขกับงานที่ทำได้เลย ถึงแม้มันจะเหนื่อยหนัก ภาระเยอะก็ตาม แต่มีไม่กี่คนหรอกที่จะได้รับ โอกาสในการฝึกฝนตัวเองได้ขนาดนี้นะคะ จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าในอนาคตเนาะ สำหรับใครที่คิดจะเป็นหมอดูนะ ครูไพ่ท่านอวยพรนะ แรกๆมันอาจจะฝึกหนักหน่อย มันอาจจะเหนื่อยหน่อย วุ่นวายหลายๆเรื่อง เรื่องส่วนตัวบ้าง เรื่อง อะไรต่างๆบ้าง จนกระทั่งเป็นหมอดูแล้วก็ยังมีลูกค้าเยอะแยะมากมายหลากหลายที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและไม่สบายใจที่จะดูแลในลูกดวงอะนะคะ แต่ หน้าที่ของคุณก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นนะ ให้รำลึกถึงตรงนี้เข้าไว้นะคะ ครูไพ่ท่านเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่สมบูรณ์พร้อมนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้รับพรที่ดี ที่สุด ในทุกด้าน สำหรับใครที่ยิ่งเป็นนักพยากรณ์ไพ่พรหมญาณแล้วทราบดีนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ ถ้าคุณทำหน้าที่ของคุณอย่างดี ครูบาอาจารย์ไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ในไพ่พรหมญาณก็จะอวยพรให้คุณได้พบ กับความสุขความสำเร็จในชีวิตอุดมสมบูรณ์ในชีวิตทุกด้านเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันค่ะ